ได้แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ และวันนี้เห็นหินแบบนี้ไม่ต้องเดาเลยว่าจะมาทำอะไร มาทำ Pick a Card ในหัวข้อเขามีค่าให้เรา รอไหม ก็คือเขามีค่าพอให้เรารอไหมอ่ะถูกต้อง ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไงก็แล้วแต่แม่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และขอขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe ต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าจะถึงหมื่นแล้วซึ่งแฮปปี้มาก ไม่รู้ไม่คิดว่าผลตอบรับมันจะเป็นแบบนั้น <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่คิดว่าผลตอบรับมันจะดีแบบนี้ต้องบอกแบบนี้เนาะตื่นเต้น ขอฝาก Nomsweet Tarot ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้านะคะ และที่สำคัญค่ะอยากจะบอกว่า หากใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ add ไลน์มาที่ Matanomsweet นะคะ และแม่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่าง และประเด็นเลย ตามคิวเนาะคุณลูกขานัดล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะแม่จะได้เคลียร์คิวให้ถูก โอเค วันนี้มีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ กับหัวข้อเขามีค่าพอที่จะให้เรารอไหมไพ่ใบแรกนะคะ กองแรกคือหินสีเขียวก็คืออ่า ฟลูออไรต์นะคะ กองที่สองหินสีขาวพีระมิดแบบนี้ clear quartz นะคะวิ่ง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 กองที่สามนะคะก็คือ rose quartz นะคะ หินกองสีสีชมพูนะคะ ถ้า เลือกกันได้ก็ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาแล้วก็ถามว่าเขามีค่าพอให้เรารอไหม โอเค ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ปิดประตู มานั่งลงเพียงลำพัง คนเดียว ปล่อยตัวเองให้ร้องไห้จนเหนื่อย ใจ น้ำตาที่ไหล ก็มีเพียงฉัน ที่เข้าใจ จะปวดยังไง อึดอัดยังไง ก็มีกำแพงที่ได้ฟัง เหนื่อยบางวัน ก็เหงาบางคืนก็ต้องตื่น คนเดียว เลือกกันได้หรือยัง ถ้ามีใครเข้ามาดูในช่องนี้ต้องบอกก่อนว่า ทำไมถึงร้องเพลงชอบร้องจบ แล้วก็คิดว่าถึงว่าจะร้องไม่พอแต่ก็อยากร้องมันเป็นความสุขเนาะชีวิตเราความสุขอะไรต้องทำไปนะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะแต่ว่าความสุขนั้นจะต้องไม่ทำร้ายใครแต่เสียแม่คงไม่คิดว่าจะทำร้ายใครถูกปะคุณลูกเป็นกำลังใจให้แม่ก็แล้วกันโอเคสำหรับเลือกคนที่เลือกกองหินสีเขียวนะคะ ฟอร์ไลน์ เขามีค่าพอให้เรารอไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน King of Cups Queen of Pentacles Three of Wands Five of Swords และ Seven of Wands ต้องบอกก่อนว่า เขาเราอะในความรักครั้งนี้เราเหมือนเป็นฝ่ายตามเขาตลอดเวลาแล้ว ถามว่าเขารักเราไหม มันเป็นการระยะมันเป็นรักที่ระยะไกลอะ เป็น <coughs> รักที่แบบ อารมณ์แบบอาจจะต่างกันด้วยเรื่องของอายุหรือต่างกันด้วยเรื่องสถานที่คนที่เลือกกองแรกคือรักระยะไกลนะคะหรือมีความสัมพันธ์ที่เหินห่างเหินกันหรือเป็นในลักษณะของการทะเลาะเบาะแว้งกัน ต้องบอกว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเนาะเหมือนมีความเข้าใจผิดกันนะคะแล้วก็มีการอ่าต้องบอกเลยว่ามันเป็นอารมณ์แบบความ ความคลุมเครือของความสัมพันธ์ Seven of Wands บทสรุปคือถามว่ารอได้ไหมรอได้ค่ะแต่ต้องรออีกนานนะ บอกเลยว่าต้องรออีกนานมากสำหรับอันนี้ถามว่ามันมันสมเหตุสมผลกับการรอไหมเดี๋ยวแม่ขอใช้ไพ่เจ็ดสิบแปดดอ เจ็ดสิบแปด ดอเนี่ยมาขออ่าแรงสนับสนุนว่ามันสมเหตุสมผลกับการรอไหมนะคะ จริงๆแล้วไพ่อะมันค่อนข้างจะชัดเจนมากว่าจริงๆคุณกับคุณลูกคุณกับคุณลูกกับเขาก็รักกันนะมีความรู้สึกดีๆให้กับกันนะคะหันหน้าคุยกันแต่ในเวลาเนี้ยมันมีการทะเลาะมีการห่างเหินกันนะคะแล้วก็เป็นรักระยะไกลเป็นรักความสัมพันธ์ที่มันดูแตกต่างกันทั้ง attitude แล้วก็ในเรื่องของอ่าทุกๆอย่างอะค่ะแต่ก็ เดี๋ยวก่อนโทษทีค่ะ ถามว่ารอได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่อยากต้อง ร้องไห้เพียง ลำพัง ไม่อยากดู หนังเศร้าเพียงลำพัง โอเค Six of Cups ไอ้ Two of Pentacles เขาจะกลับมาและที่สำคัญเลย Temperance มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เหตุนี้จะทำให้เราสามารถรอเขาได้ บอกเลยว่าเหตุนี้จะทำให้เรารอเขาได้ การกลับมาของเขาอาจจะกลับมาขอคืนดีหรือในลักษณะกลับมาเคลียร์การกลับมาสะสางแต่ประเด็นเลยมันอยู่ที่คุณลูกแล้วแหละว่าจะเอายังไง แต่ไพ่บอกว่ารอได้นะ ถ้าจะรอ ถ้าคุณลูกรอได้ แล้วคุณลูกคิดจะรอรอเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองว่าเขามีค่าพอให้เรารอไหมสำหรับคนที่เลือกหินเคียร์ควอสหรือพีระมิดใสนะคะ โอ้ The Lover Four of Cups The Death Six of Pentacles Ace of Swords กองเนี้ยมันมันรอไม่ได้แล้วแหละ มันเหมือนจริงๆอะรักกัน แล้วก็มันมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเหมือนกันเลย เหมือนคล้ายๆกองแรก แต่กองนี้คือจบ กองที่แรกคือห่างแต่กองนี้คือจบ จบแล้วเราก็ให้อภัยเขาแล้ว หรือไม่ก็เขาให้อภัยเราแล้ว มีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน และไพ่หนึ่งดาบมันหมายถึงว่าไม่ว่าอาจจะเป็นตัวของคุณลูกเอง หรือแม้ว่าตัวของเขาเอง โทษนะคะที่กล้องสั่นตัวของคุณลูกเองหรือตัวของเขาเองเนี่ยแหละที่ตัดความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปแล้ว ประเด็นเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนจบกันไปจริงๆอ่ะเหมือนให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็เขาก็ไม่คิดจะรอเราและเราก็ไม่คิดจะรอเขา เอาง่ายๆว่าเขาไม่มีค่าพอให้เรารอ เพราะเราได้ตัดความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วนะคะเดี๋ยวขอดูความเป็นไปได้หน่อยค่ะ โอ๊ยไพ่กระเด็นน่ะโทษทีนะ ไพ่กระเด็นแรงมากเห็นปะ สับสนก็อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูความเป็นไปได้นะคะว่าขอไพ่สนับสนุนหน่อยค่ะว่า เราควรจะรอไหมหรือเราควรจะกลับไปไหม High Priestess โอ้ Ace of Wands Six of Wands เดินออกมาแล้วก็เดินออกมาเลยคุณลูกไม่ต้องรอ หรือแม้กระทั่งเขา เดินออกมาแล้วคือเดินออกมาเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอค่ะ แม่มองว่าไพ่ใบกองที่สองน่าจะตัดกันขาดจริงๆแล้วแหละ แต่มันก็ยังมีความอะไรอาวรณ์กันนิดนึง แต่ว่าไม่สมควรที่จะรอนะคะ ไม่ต้องรอ รอแล้วเสียเวลา โอเคไหม สำหรับกองที่สาม หินสีชมพูโรสควอตซ์อันนี้นะคะ เขามีค่าพอให้เรารอไหม Six of Wands The Strength โอ้ King of Pentacles The Hermit Five of Wands ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้มีค่าพอให้เรารอเลย เพราะ อารมณ์แบบเป็นคู่กัดกันน่ะ คนที่เลือกกองที่สามคือคู่กัดกัน แล้วเราก็แข็งพอแล้ว แข็งแกร่งพอแล้ว เขาก็นิ่งอ่ะ เขาไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่จะมาขอโทษเรา หรือไม่มีการกระตือรือร้นเลยที่มันจะกลับมารักเราอะค่ะ The Hermit มันคือลักษณะของการต่างคนต่างอยู่แล้วอะ มันเหมือนหมดใจให้แก่กันแล้วอะ แล้วคุณเลือกคุณลูกก็เลือกที่จะเดินออกมา หรือแม้กระทั่งเขาที่เลือกที่จะเดินออกไปโดยที่ไม่มีความเขาเรียกว่าเยื่อใยเลยอะ เพราะมันได้ไพ่ห้าไม้เท้านั่นหมายความว่าเขาไม่ได้คิดจะรอเราและเราก็ไม่มีค่าพอเลยนะ ต้องบอกแบบนี้ อ่ากองที่สามนี้ไม่มีค่าพอแล้วก็จบไม่ค่อยสวยด้วยนะ ต่างฝ่ายต่างนิ่งใส่กันแล้วก็ทะเลาะกันเดี๋ยวขอดูความเป็นไปได้และไพ่สนับสนุนหน่อยค่ะว่าอ่าเขามีค่าไหมนะคะ ที่จะให้เรารอ Seven of Cups Ace of Wands คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว The Hangman ไม่ต้องรอค่ะ รอไปก็เสียประโยชน์เพราะคนนี้ไอ้ตาเนี้ยหรือคนคนนี้คือนางนิ่งใส่เรา แล้วเขาก็ไม่คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ บอกไว้เลยนะเขามีตัวเลือกเยอะมาก ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือความรักแบบลมๆแรงๆอ่ะเหมือนขายฝันให้กับเราอ่ะ แบบว่ารอเธอแล้วสุดท้ายอ่ะการรอก็ไม่ได้มีผล เขาไม่มีค่าพอให้รอค่ะ สรุปนะคะกองแรกรอได้ค่ะ ถ้าคุณลูกคุณลูกเลือกที่จะรอกองที่สองคืออ่าไม่จำเป็นต้องรอค่ะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างตัดกันไปแล้ว และกองที่สามแม้ว่าจะรอเขากลับมาก็จะเป็นเหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นคนที่ เป็นความรักที่ไม่มีการพัฒนา เพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดแล้วอะไพ่ มันแค่เป็นช้อยส์ในการตัดสินใจ แต่สุดท้ายคนที่รู้ดีที่สุดแก่ใจของคุณก็คือตัวของคุณเองนะคะ คุณลูกจ๋ารอไม่รอ คิดทบทวนให้ดีๆว่า รอแล้วเป็นยังไง รอแล้วได้อะไร ถ้ารอแล้วไม่ได้อะไรยังกลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็ไม่ต้องรอค่ะ เดินหน้า move on ปัดมาสคาร่าแล้วก็โบกรองพื้นสวยๆ เดินออกไปหาความรักดีๆ ออกไปหางานดีๆ ออกไปหาสิ่งดีๆ กินดีกว่า อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่มีค่านะคะ จงเสียน้ำตาให้วาซาบิค่ะ เพราะเผ็ดแล้วยังได้ประโยชน์ แต่ถ้าเสียเวลาให้กับคนไม่มีค่า มันจะเสียเวลาจริงๆนะคะ ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการกด subscribe ไม่ว่าจะการกด unlike ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะ แม่ยอมรับได้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้ว ให้รอคลิปแม่ดีกว่ารอรักจากคนที่ไม่มีค่านะคะ บ๊ายบายจ้า